ช่วง Feel Good มาร่วมแบ่งปันเรื่องดีๆ ที่จะทำให้เรายิ้มไปด้วยกัน
มาฉีกรอยยิ้มรับปีใหม่กันดีกว่านะครับ ในช่วง Feel Good นะครับ
Feel good
อย่างที่บอกไปวันนี้ธีมจะเป็นแนวแบบรวบรวมคลิปที่มันซึ้งกินใจตลอดทั้งปีมา
คือ touchy มากๆ
ทัชชี่
touchy แปลว่าซึ้งกินใจเป็นอะไรที่
อ๋อ
emotional มากๆ คือแบบเรียกอารมณ์หรือว่าน้ำตาอะไรอย่างนี้ได้เลยแต่แน่ๆซึ้งอ่ะ
อ๋อ เตรียมร้องไห้ก่อนเลยไหม ซึ้ง
อืมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ
ไปดูกันเลยครับ
All right. For a second there, I was thinking, <laughs> when do they put cushions on the subways? They're very comfortable. All right, I'm going for it. All right. Thanks, man.
Say what you're thinking. You've got the gold I'm searching. You don't seem to know. Where is this power hiding? Behind your eyes, beneath those blinds. You got the gold I'm searching. You got to open to me, to let me help you find it.
Vers ici, approchez-vous. Sourire, hein. Alors, très bien.
Look within yourself, there we can find it.
Bon, là, il y a juste un tout petit nuage.
Mais ici, c'est super beau. À gauche ou à droite? À droite.
You don't know what you are looking for. Look within yourself. It's the gold you wanted. Do everything you wanna do with me. 'Cause you can do it when I'm gone. If you don't know what you are looking for, look within yourself.
Voilà, oui.
It's the gold you wanted.
Hi, Mommy. Hi, Mommy. I just want to say happy birthday. I want you to know I get the greatest mommy. I love you so much. That's one reason why. Why I love you. Number one, you are beautiful. Number two, you are amazing. Number three, you're the best mommy ever. Number four. Number four. Four. You best cook. I love being with you. You work so hard. I wish you was gone. Are you ready? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear mommy. Happy birthday to you. I love you. Bye-bye. Mwah.
มีนะพาพะพาพะ屁股มีนะพาพะพาพะพาพะ红糖加油啊！红糖，红糖，啪啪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 ，红糖加油，快点来，啪啪，来，啪啪，啪啪，啪啪。
キリンが見つかったよ。
スカイツリー。え、こんな形なの？ティラノサウルス。
เป็นไงแต่ละอันน้ำตาไหลทั้งนั้นเลยอ่ะค่อยๆ
เออซึ้งมากๆเลยอะ
ค่อยๆรีวิวไปทีละอันก็อย่างเช่นอันแรกใช่ไหมครับจำได้เลยเราจัดกันสองคน
ใช่เราจัดด้วยกัน
ที่เป็นคนที่ขึ้นไปแกล้งหลับบนรถไฟใต้ดิน
อันนั้นคือเขาแกล้งนะอ่าอีกทีก็คือเขาแกล้งว่าจะดู
แกล้ง เออ
reaction ว่าเอ๊ะ
ใช่
คนเนี่ยจะให้นอนไหมหรือว่าน้ำใจของคนเรามีไหมใช่ไหม
เออ ใช่แล้ว something ก็ happen จริงๆนะครับ something special ก็คือเขาให้ให้นอนให้ซบบางคนก็แบบถึงกับแบบให้นอนตรงหน้าอกเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออให้นอนไปเลยอะไรอย่างงี้นะ
ใช่ครับ
อันที่สองนั่นเองก็คือเป็นเหมือนแบบประตูอะค่ะ เหมือนประตูโดเรมอนน่ะพอเปิดออกไปแต่นั้นจะเป็น
เออ
แอล ซี ดี ที่ถ่ายทอดสดถึงคนอีกซีกโลกหนึ่งว่าแบบเฮ้ยเขาทำอะไรกันอยู่แล้วเขาก็แบบทักทายกันเป็นการแบบเชื่อมโลกแล้วก็ด้วยกิจกรรมดีๆอย่างนี้นั่นเอง
คนอีกซีกโลกหนึ่งเออ ครับ อืมแล้วก็มีเด็กคนนั้นสองขวบใช่ไหมที่เขาแบบ say happy birthday แบบน่ารักมากๆแล้วแบบพ่อเขาก็ตัดเป็นคำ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 อะไรเงี้ยที่แบบแบบอวยพรแม่เขาแล้วดูน่ารักมากๆเลยแบบคุณแม่คือ
เออ ใช่แล้ว
you amazing นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับ
เออแล้วก็ยังมีน้องหมาสองตัวด้วยแล้วก็เด็กอะไรอย่างเงี้ยใช่
ไซบีเรียนฮัสกี้ คลานแข่งกันอย่างนี้เออ
เออนะอันนั้นก็แบบเอ้ยน่ารักมากสุดท้ายดีกว่านี้หลิงชอบเป็นที่เขาเป็นปรินเตอร์ตัวนั้นเป็นเทคโนโลยีใหม่เป็นปรินเตอร์ที่เขาปริ้นออกมาเป็นรูปสัตว์ได้เลยเพื่อให้เด็กที่เป็นเด็กพิการทางสายตานะคะได้จับดูว่าเฮ้ยม้ามีรูปร่างลักษณะอย่างนี้นะหัวเป็นอย่างนี้มีหูอย่างนี้มีหางมีตัวอย่างนี้เป็นการให้โอกาสเขาเพราะว่าเขาอ่ะไม่มีโอกาสเห็นเหมือนที่เราเห็น
เออ ครับ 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 ใช่ นะฮะไว้คุณผู้ชมมีคลิปอะไร feel good แบบนี้แนะนำเข้ามาได้นะครับ
อืม มาแชร์นะ
หรือคลิปของตัวคุณผู้ชมเองนะส่งเข้ามาที่ Facebook แล้วกันเดี๋ยวให้ทีมงานสกรีนที
ใช่แล
ดีไหม้ดีไหมปีใหม่แบบนี้นะครับก็ยังไงก็อยากให้รู้สึกดีกันในช่วง
วโอ้ย
feel good แบบนี้ในปีใหม่แบบนี้ก็ส่งต่อความสุขแบบนี้ออกไปไม่รู้จบนะโลกจะได้น่าอยู่ขึ้น
ค่ะ นี่ ว้าวอืม
อย่า นะฮะ โอเคหมดเวลาของชั่วโมงนี้อ่าของช่วงนี้แล้วยังไงเดี๋ยวเจอกันช่วงหน้านะครับ
ใช่ค่ะ ศูนย์สองหนึ่งหกเจ็ดสามหนึ่งเก้าสามโทรมาคุยกับหลิงกับกล้านะไม่ได้คุยอย่างเดียวเล่นเกมนิดนึงแล้วรับรางวัลไปเลยค่ะ
ครับ ตุ๊กตาจาก ที โอ ที นะครับในช่วงซูเปอร์เกมสักครู่เดียวโทรกลับมานะ
ค่ะ